สิบสองคุณเดือดคุณฝนคุณลมคุณปฐวีธาตุอาโปธาตุคุณตานคุณศีลคุณภาวนาคุณศีลธรรมกรรมฐานคุณพระวิปัสสนาญาณ คุณพระเมตตาภาวนาทุกตนทุกองค์ ขอเมตตาจิตแก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคนอันได้มาสร้างความเพ่งบารมีธรรมในวันนี้ ก็เป็นวันดีเป็นวันมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่ามื้อในวันยามตั้งหลาย ที่พุทธบริษัทลูกศิษย์ลูกหาตั้งหลายได้มาสร้างบารมีได้มาสร้างคุณงามความดีได้กระทำบุญเพื่อการรักษาศีลเมตตาภาวนาจำเริญสร้างมหากุศลบุญที่ ฐานะแห่งนี้ที่เราพระครูบาพ่อบุญชุ่มญาณสังวโรได้มาโปรดเมตตาปราณีได้มาสร้างความเป็นบารมีในเมืองปิงเชียงใหม่ได้ไว้ได้มาไว้มาสายังพระมหาจิตยาข้าเจ้าดอยสุเทพก็ดีที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งหลายได้มาอยากนำปันครูบาอาจารย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองตั้งหลายในเมืองเชียงใหม่ที่นี่ฉะนั้นในวันนี้จะคือธรรมะของฝากคือเกียรติทั้งหลายสองสามข้อเป็นข้อวัดปฏิบัติเพื่อคือเป็นทางพ้นจากทุกข์ พ้นจากวัฏสงสารพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายในโลกนี้ เจ้าเงินเอาทองข้อของสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างมาฝากก็มีอย่างฝาก นอกเหนือจากธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นเหมือนนะครับในภาษาบาลีพุทธเจ้ากล่าวไว้สัพพะตานัง ธรรมตานังจินาติสัพพะรสังธรรมรสังจินาติสัพพะรติงธรรมรติงจินาติตัณหาขยังสัพพะทุขังจินาติ การฮือธรรมะเป็นตานย่อมชนะโดยการฮือตานทั้งหลาย รสแห่งพระธรรมย่อมชนะรสแห่งทั้งหลายการยินดีซึ่งพระธรรมย่อมชนะยังรสทั้งหลายย่อมชนะการยินดีทั้งหลายมวลตัณหาขยังสัพพะทุขังจินาติอันเราได้ชนะภาพแพ้เสียงใจกิเลสเหลียดตัณหาทั้งหลายมวลย่อมชนะความทุกข์ทั้งหลายมวลฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้เกิด มาเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงได้มาเกิดพบ พระพุทธศาสนาคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไม่ใช่ง่ายๆกันเฮามีบุญมีบารมีก็ได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคนแล้วตาเบาบอดหูเบาโหนกตีนเบาหักมือเบางอยเบาเป็นคนใบคนเงาเป็นคนเสียองค์การลักษณะก็ยากจะเกิดมาพบมาป้าผัวดีเมียดีก็ยากนั่นเกิดได้เกิดมาพบปะพ่อแม่ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นคนหูศีลหูธรรมหูศีลหูบุญหูจักบาปบุญคุณโทษก็เสียจากเกิด วันนี้เราได้เกิดมาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีได้พบพระพุทธศาสนาแล้วคุณควรปากันตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทอย่าได้ประมาทในชีวิตของเราเพราะสัตว์โลกทั้งหลายเกิดมาตามกรรมของใครของมัน กระทำกรรมดีกรรมให้กรรมชั่วของใครของมันก็ได้รับกรรมมันนั่น แล้วก็สัตว์ทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้ก็บ่เหมือนกัน นางพ่องมีอายุยืนนางพ่องมีอายุสั้นปันตายนางพ่องอยู่ดีมีสุข บ่มีโลกาพยาธินางพ่องเกิดมาเป็นคนทุกข์ยากเข็ญใจนางพ่องเกิดมาเป็นคน มีเงินมีคำมีข้าวของสมบัติแล้วแต่กรรมของไผของมันเหมือนหนังสัพพัญญูพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่าสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมฉะนั้นเขาเกิดมาเป็นมนุษย์จากนี้มีบุญอย่างยิ่งแล้วที่มาพบศาสนาพุทธเจ้าอย่าได้ประมาทในชีวิตปากันมันศึกษาธรรมะมันหาเอ่อของดีสุดใส่ในตัวใส่ในจิตในใจตนเองตลอดคนควรปากันกระทำบุญให้ทานมีน้อยตานน้อยมีหลายตานหลายกันมีเจตนาดีๆนั่นเฮาตานน้อยก็อานิสงส์มันได้หลายกันไม่เจตนาดีๆนั่นเฮาตานหลายก็ เออเป็นน้อย ฉะนั้นมีที่จิตที่ใจเฮามีที่เจตนาเฮานี่ถ้าเจตนาเฮาดีอันใดก็ดีหมดกันเจตนาเฮาบ่ดีอันใดก็บ่ดีเหมือนหนังพระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ แล้วก็ปากันกระทำบุญให้ทานแล้วรักษาศีล ศีลศีลห้าข้อนั่นก็เหมือนนิ้วมือห้านิ้วพกนิ้วไหนออกก็บ่ได้คนคนเว้น กันว่าใครอายุมันยืนยาวอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปเบียดเบียนสัตว์อย่าไปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีจิตวิญญาณเหมือนกันมีความรักชีวิตเหมือนกัน กันว่าใครมีเงินมีคำเข้าของสมบัติอยู่ดีมีสุขเอออย่าไปลักของเปิ้นกันว่าใครอยู่กับลูกกับเมียอย่างความสุขสบายในครอบครัวเฮาก็อย่าไปไม่ชู้สู่ผัวเมียตันอย่าไปจู้ไปไล่ตันอย่าไปสนสอเฮือตันพิษถึงกันกำบ่มีอย่าแปลงใส่กำบ่ใหญ่อย่าแปลงเอาคนควรรักษาวาจาให้ดีมีศีลมีสัจจะแล้วก็มีใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาประจำใจอยู่ตลอดคือพรหมวิหารธรรมตั้งสี่ แล้วก็คือมันปำเปงปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าอย่าไปประมาทในชีวิตกันใครเป็นคนมีสติผญาปัญญาก็อย่าไปกินของเสพติดสุรายาเมาเครื่องดองของเมาเหล้าสุราทั้งหลายมวลอาจจะปาชีวิตของเฮาตกต่ำไปใจใจ ควรควรรักษาชีวิตจิตใจของเฮาสูงขึ้นกันเฮามีศีลมีธรรม ศีลธรรมก็รักษาเฮากันศีลธรรมรักษาเฮาแล้วเฮาก็อยู่ไหนก็มีแต่ความสุขความสุขเนื้อเย็นใจจะนั่งก็มีความสุขจะนอนก็มีความสุขจะไปไหนมาไหน ก็มีความสุขบ่มีทุกข์โศกโรคภัยทั้งหลายมาเบียดเบียนมีอายุมันยืนยาวปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนาเพราะว่าเฮามีศีลมีธรรม มากประจำใจเราขอปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าจำเริญสมถกรรมฐานวิปัสสนาญาณจำเริญปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าเจริญพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติจากานุสติระลึกของของการมรณานุสติระลึกถึงความตายเพราะมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาสัตว์ทุกคนที่เกิดมาจะต้องตายเหมือนกันทั้งนั้น บ่ว่าคนรวยคนจนคนโง่คนฉลาดบ่ว่าเป็นพ่อค้าประชาชนเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเป็นครูบาอาจารย์ก็จะต้องตายเหมือนกันบ่ว่าเป็นราชาและยาจกคนเทขยะ คนอนาถาต่างก็ใบหน้าไปสู่ความตายเหมือนกันทั้งนั้นเมื่อเฮายังบ่ตายนี่ก็พยายามบำเพ็ญทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาคือเกิด ในดวงจิตของเฮาเราก็ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าคือเว้นจากการทำบาปทั้งหลายทำกุศลให้นักแก่จิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความโลภความโกรธความหลงยารักษาความโลภมันให้ทานยารักษาความโกรธมันรักษาศีลมีจิตเมตตายารักษาความหลงให้มันเจริญสมถวิปัสสนาเจริญวิปัสสนาขึ้นนามรูปังอนิจจังนามรูปนี่บ่มั่นบ่เต่งนามรูปังทุกขังนามรูปนี่เป็นทุกข์ นามรูปังอนัตตานามรูปนี่บ่เจตนบ่เจตัวเฮาบังคับอยู่บ่ได้บ่ฮื้อเท่าก็เท่า บ่ฮื้อเจ็บก็เจ็บบ่ฮื้อตายก็ตายไปใจใจอันนี้คือปั๊มปิงถึงยังอนิจจังทุกขังอนัตตาลำปึงถึงยังรูปธรรมนามธรรมอันนี้มันบ่มันบ่เต่งมันเปลี่ยนไปตลอดลมหายใจเข้าหายใจออกเขาก็เปลี่ยนไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายไปทุกวันทุกวันแล้วเฮาเฮาอย่าประมาทในชีวิตมันเจริญพิจารณากายสังขารของเฮานี่มันบ่มันบ่เต่งแล้วพิจารณาถึงธาตุสี่ขันธ์ห้า เออธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมผสมกันกันว่าเป็นต้นละขันธ์ห้ารูปก็บ่เต่งเวทนาก็บ่เต่งสัญญาก็บ่มันบ่เต่งสังขารก็บ่มันบ่เต่งวิญญาณก็บ่มันบ่เต่งทุกสิ่งทุกอย่างสัพเพธัมมาอนัตตาเป็นอนัตตาเฮาบังคับอยู่บ่ได้แล้วก็พิจารณา กายคตานุสติกรรมฐานตั้งแต่หัวแผ่วตีนตั้งแต่ตีนแผ่วหัวมีหนังห่อหุ้มไว้มีกระดูกสามร้อยต้นมัดติดกันแล้วก็มีเนื้อมีหนังมีเอ็นมีกระดูก เออแล้วก็มีอาการสามสิบสองโพธาตุอยู่ในตนตัวคนเฮาคือเกศาผมโลมาขนหน้าขาเล็บตันตาเขี้ยวตาจูหนังมังสังเนื้อหน้าหาโลเอ็นอัฐิกระดูกอัฐิมินจังขมองดูก หมักกังหมักแก้วหัตตยังหัวใจยากกะนังตับกิโลหมักกังพังผืดพิหากังม้ามปะปะสังปอดอันตังใส่ใหญ่อันตาคุณนางใส่น้อยพุทธาดิยังอาหารใหม่กะทิสังอาหารเก่า พิตังน้ำดีเสมหังน้ำสะเลดปุโพน้ำหนองโลหิตังน้ำเลือดเสโตน้ำเหือเมโตน้ำมันข้นอสูน้ำตาวาสาน้ำมันแหลวสิงคานิกาน้ำมุกนาสิกาน้ำยางเหลืองมุดตังน้ำเยียวมัทเจดูโหมัทธาลุงกังของอโหมีในตัวหอในทั้งหมดหาเกียรติหาสารก็บ่ได้คนพิจารณาหลังคุณไปใจใจคือเป็นกรรมฐานคือผมพิจารณา ถึงความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเราและสัตว์ทั้งหลายอยู่ทั้งวันทั้งคืนให้ตั้งอกตั้งใจอยู่ในความบ่ประมาทเจริญวิปัสสนาญาณให้เกิด ว่าอนิจจวิปัสสนา ทุกขวิปัสสนาอนัตตาวิปัสสนา เจริญตามสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจำเริญตามสติปัฏฐานสี่แล้วก็โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดอันพระพุทธเจ้าเทศนาคือสติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาททั้งสี่คือสันตะวิริยะจิตตะวิมังสาอิทธิบาทสี่อินทรีย์ทั้งห้าอินทรีย์คือความเป็นใหญ่คือความศรัทธาความเพียรเออแล้วก็มีสติมีสมาธิมีปัญญาเราปละธรรมทั้งห้ากำลังคือความศรัทธากำลังคือความเพียรกำลังคือสมาธิ กำลังคือสติกำลังคือปัญญาแล้วก็คือปฏิบัติจำเริญเอ่อตามโพสังฆธรรมทั้งเจ็ดอันนี้เป็นโอสถเป็นยาทิพย์พระพุทธเจ้าป่วยเป็นไข้ก็ฟังธรรมโพสังฆตังเจ็ดนี่ก็หายพระโมคคัลลานะป่วยไข้ ฟังธรรมโพสังฆตังเจ็ดนี่ก็หายพระมหากัสสปะเถรป่วยเป็นไข้ ได้ฟังธรรมโพสังฆตังเจ็ดนี่ก็หายป่วยหายไข้แล้วก็ดับกิเลสธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกโพสังฆธรรมทั้งเจ็ดคือหนึ่งสติ สองธรรมวิจยะวิริยะปีติปัสสัทธิ เอ่อปีติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาแล้วก็เจริญอัฏฐังคิกมรรคาทั้งแปดคือสัมมาทิฏฐิความหันชอบสัมมาสังกัปโปมีความดำริชอบสัมมาวาจาทีวาจาชอบสัมมากัมมันโตมีการงานอันชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโมมีความเพียรชอบสัมมาสติมีความระนึกชอบสัมมาสมาธิ คือมีจิตใจตั้งมั่นนั้นชอบปฏิบัติตามอัฏฐังคิกมรรคาทั้งแปดรวมแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาทั้งสามประการอาจจะนำเราท่านทั้งหลายได้บรรลุถึงซึ่งมรรคผลนิพพานสิ่งที่เบาสงใจจะเลยเหตุต่างอันเราพระครูบาบุญชุ่มเพื่อโอวาทะโอวาทะคำสอนเมตตาให้แก่ท่านทั้งหลายก็ขอมีความสุขกายสบายใจ คือมีสติปัญญาปัญญาเฉลียวสลาดนำตนพ้นจากโอฆวัฏสงสารให้ได้ถึงซึ่งอมตะมหานิรพานทุกผู้ทุกคนเดเตอเอวังก็มีด้วยพระการดังกล่าวมานี้